โอ้โหเดินเล่นเออ โอ้ยแดกไอติม โอ้โหเงินปลิวมาจากไหนกันเนี่ย เฮ้ย โอ้ยไอติมจะตกพื้นนะเว้ย ขอโทษนะ นี่ โอ้ยขอโทษแม่ง โอ้น่าเป็นโจรงั้นสินะเอาไปส่งตำรวจเลยดีไหมเนี่ย คือว่าเราเนี่ยเผลอไปโดนชนไอติมของเจ้านี่นะครับ ก็เลยต้องมาทำงานให้มัน แล้วฉันขอโทษนะที่ชนไอศกรีมของนาย ฉันจะยกโทษให้ทนายปล้นมันนะโอเคไหม โอ้ไม่เป็นไรโอ้มันกล้องวงจรปิดงั้นเหรอหรือเปล่าวะอ่านอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันโอเค กล้องวงจรปิดจริงด้วยครับ เพราะว่านี่คือสำนักงานตำรวจสภ.โอเคครับ ไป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  สงสัยนะเว้ย เอ้าจบแล้วด่านแรก โอเค ฉันต้องการให้นายเนี่ยปล้นของที่ตรงนั้นแหละ และนายก็ออกทางนั้นเลยนะเข้าใจไหม โอ้แย่แล้วไงผมต้องมาทำเสียงหลอกล่อตรงนี้กันสินะ ลองดูดิ เฮ้ยเสียงอะไร โอเคไปไปไป มีคนไหมเนี่ยเฮ้ยมีคน คนคือเขาคนนี้นั่นเอง เขาคนนี้คือตำรวจดอมินิกโทเรโต กดเลยดอมินิก โอ้ยดอมินิกโทเรโต โทเรโต โทเรโต โทเรโตทำไมตาดีจังอะโทเรโต โอ้โห โอเคขึ้นลิฟต์มาเอ้า ฉันต้องการให้นายขโมยบางอย่าง รู้แล้วละโว้ยทำไมคนเยอะจังเนี่ย เฮ้ยเจอของตรงนั้นรีบไปเอาโอเค ดีนะที่มือยาว คือผมไม่มีกุญแจตรงนี้ผมต้องทำไงเฮ้ย อย่าหันกลับมาอย่าเห็นประตูโน่โอ้เกือบแล้ว โอเคตำรวจนายนี้ หันไปทางหน้าต่าง แล้วก็หันไปทางขวาก่อนแล้วค่อยเลี้ยวโอเคนะ เข้าใจเข้าใจอ่ะขโมยมาก่อนเราต้องเข้ามาตรงนี้ก่อนใช่ไหม <gasps> ตำรวจคนนี้ทำอะไรเอ้ยอย่าเห็นประตูเปิดนะเว้ยเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเฮ้ยมันงงประตู ดีนะครับนั่นแหละคือผมต้องการให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ไม่ผมขี้โม้ไปงั้นแหละเฮ้ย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 เสียงเฮ้ยมันมาสงสัยแน่มาสงสัยแน่ แย่แล้วเว้ยแย่แล้ว โอ้ เกือบไปแล้ว แล้วผมจะไปยังไงกันล่ะเนี่ย เขามองไปทางหน้าต่างใช่ไหม ให้เขาสงสัยตรงนี้ดีกว่า โอเค โอเค โอ้ย โอ้ย ทำไมด่านนี้มันน่ากลัวจังเลยเนี่ย โอเคให้ไอ้หนุ่มเนี่ยมันสงสัยข้างบนครับแล้วเราก็จะตรงไปข้างล่างเลย โอเค กล้องวงจรปิด อุ้ยอะไรอะ เฮ้ย ปลอมตวน อุ้ย ปลอมตวน เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันไม่หยุดดังเลยอ่ะ เฮ้ยเอาจริงเหรอ no way โอ้ตกใจตกใจ โอเคมันห้ามวิ่งครับผมก็ไม่รู้ เนี่ยประมาท2รอบเนี่ย โอเคโอเคI am a policeman you know Hello everyone เลย โอเคครับลาก่อนนะจ๊ะน้องสาว Hasta la vista baby คือผมพลาด3ทองมา2ดาวแล้วเฮ้ยไม่ใช่พลาด3ทองมา2ด่านแล้ว ฉันมีไอเดียนะในการที่นายเนี่ยจะต้อง อ่านไม่ออกหรอกพูดไปงั้นแหละ โอเคครับรู้สึกว่านี่จะเป็นตอนกลางคืนนะลองกดดิอ๋อกดให้ตำรวจคนนี้ เขาสงสัยนั่นเอง ซึ่งผม โอ้โหเสียงตู้เกม เฮ้ยมี ตรงนี้ด้วย โอเครีบไปรีบไป ตรงนี้ก็มีครับ ตำรวจคนนี้หันหลังไหมเนี่ย ต้องอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แอบในกล่อง โอเคเดินไปเดินไป เดินไปอุ้ยเหี้ยมันจังหวะดอมินิกโทเรโต้เลยนี่ว่า ไปไปไปเดี๋ยว ให้ตายเถอะตรงนี้ไม่มีอะไร ออฟฟิศอะไรกันนะ เดี๋ยวนะสมบัติอยู่ตรงไหน สมบัติอยู่ตรงนี้ เอ้า มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ทำไมง่ายจังอะ เอาเก็บไปครบปือ โอเค ฉันไม่รู้หรอกว่า อาบลับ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  โอ้ come on kid the rest of my bag I won't break you แกลบ อ่านออกแต่แปลไม่ออกมันแปลว่าอีหยังกันวะ เดี๋ยวนะ ผมน่าจะอัพของได้นะครับ ผมเนี่ยอยากจะอัพ stamina เหลือเกิน แต่นั่นอันนี้น่าจะมีประโยชน์นะ มันคืออะไรอะ ระยะการมองเห็นเหรอ อ้าวโฆษณาขึ้นด้านบนเฉยเลย โอเค เอาไม่มีที่แอบด้วยทำไงเนี่ย แอบหลังประตู ตรงนี้เหรอ โอเคแม่งเข้าไปแล้ว รีบขึ้นไปเลย โอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวแม่งเก็บไม่ครบอีก โอเค มีอะไรอยู่ไหม ผมว่าห้องนี้มีตำรวจแน่เลยกูมั่นใจอย่างนั้น ไม่มีนี่หว่าไอ้ดอมินิก เจอดอมินิกอีกแล้ว ดอมินิกโทเลโต เขาเป็นกุญแจไหมเนี่ย ไม่มี ดอมินิก ถั่วลันเตา เฮ้ย ดอมินิกสงสัย เดี๋ยวกูมาผิดทางแล้วเนี่ย ดอมินิก ดอมินิก เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย ดอมินิก โดมินิก โอ้ยเกือบจะบาน กูเก็บไม่ครบอีกเลย แม่งยึกเลยกูได้มึงดูดิ อุ้ยอันนี้คือ what is this อ๋อ มันคือรอยเท้าใช่ไหม ลองดูดิมันจะสนุกขนาดไหนกันวะ นี่เลย ตามมาสิ ตามรอยเท้ามาสิเจ้า ลงไปรีบรีบรีบ มันจะเห็น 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 เข้าไปในห้องน้ำ เข้าไปในห้องน้ำเร็วๆ ไปเลยรีบไปเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ยืนจ้องอะไรขนาดนั้นวะ รีบไปดิ ไปแล้วจ้า ขอให้เก็บของครบเลย โอเค ตอนค่ำอีกแล้ว เฮ้ย ผมต้องขโมยให้หมดทุกอย่างใช่ไหม แม้แต่กระดูกหมาทำไมยังอยู่ในห้องน้ำได้อะเนี่ย โอเค อ๋อ มีที่แอบตรงนี้เหรอ ที่จริงแอบหลังประตูก็ได้แล้ว ไม่เห็นจะยุ่งยากเลย โอเค โอเค รู้สึกว่าคุณลุงตัวนี้เขาจะไม่หยุดพักนะ เขาน่าจะเดินต่อไปเลย สงสัยไป เฮ้ย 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 What is this? เกือบไปแล้วไง ฮะ อ๋อมีที่หลบตรงนี้ด้วยใช่ไหม ตรงนี้ไง โอเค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  ไปดูมันดิ มีแค่นี้เองเหรอ มีแค่นี้งั้นเหรอ โอเคตรงนี้ค่อยๆย่องนะทุกคน อย่างนั้นแล้วก็ หยิบมาได้แล้วนะ โอเคครบ 100% แล้วยังโอเคครบแล้ว ก็ผ่านได้อย่างฉลุยเลยว่าตำรวจดอมินิกโทเรโตเว้ย พวกถั่วลันเตาเว้ย ไปละจ้า โอ้ นี่แน่ใจเลยว่ากล้องมันไม่เยอะเกินไปบริษัทนี้นะมันแบบจริงเออ อะไรวะภาคอะไรกันเนี่ย แปลภาษาแบบไหนกันเนี่ยเอ้ยมีกุญแจ3อันเลยงั้นเหรอ มีกุญแจอะไรบ้างนะ ห้องนี้มีอุ้ย ห้องนี้มี ห้องลับครับเราต้องไปเปิดห้องลับก่อน ห้องลับมีอะไรเอ่ย ประตูปริศนา แล้วก็ห้องบอสมาสอดห้องนี้ เก็บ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 โอเคเก็บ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 เฮ้ย no no โอเค กล้องไปแล้ว เฮ้ย โอเค ตรงนี้กล้องก็ไม่เห็นแล้วสินะกล้องอุ้ย เฮ้ย no no ว้าว เอว เอว เฮ้ยทำไมด่านนี้มันยากจังเหรอเนี่ย สงสัยอะไรของมันวะ ตำรวจอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อก็ต้องหลบตรงนี้ โอเคเจอตำรวจตรงนั้นนะ ดอมินิกเหมือนเดิม โทเลโต้ฉันมันกลับมาแล้ววะ โอ้โหแล้วทางออกมันอยู่ตรงนั้นกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปซนกูไปซนกูไปซน กูไปซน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 กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปซนกูไปซน ง่ายมากครับด่านนี้ก็แบบ ง่ายสุด โอเคมันไม่ยากหรอกเว้ย ฉันจะทำอะไรให้นายดูก็แล้วกัน นายจะต้องตกใจแน่นอน แม่งโทรศัพท์ดังอีก ไปที่ตำรวจ โอ้โห เขาทำอะไรกันอ่ะ ขึ้นศาลกันเลย เดี๋ยวนะต้องมาเอาตัวนี้ครับ แล้วก็ลงไปห้องแต่งตัวนั่น เพื่อแต่งตัว อำพรางเป็นคุณยาน แต่ถ้าเป็นคุณยายจะเก็บของไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย หลานเอ๋ย ยายแค่มาหาห้องน้ำเท่านั้นเอง หลานพอจะหาเจอไหมโอ้ยนั่นไง โอเค คุณหลาน หลานออกไปดิ ยายจะมาเข้าห้องน้ำเนี่ย โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค กูเสียวตรงนี้แหละกูเสียวตรงนี้แหละ เสื้อ เฮ้ยอัยการ ฉันมีเรื่องจะฟ้องร้อง คือว่าฉันเนี่ย จะเข้าไปห้องผู้อำนวยการโว้ยกูเป็นโจรเฮ้ยทางออกตรงนี้ครับไปเลย โอเคมา เฮ้ย ตุ้ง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  โอ้ยตลาดแล้วเนี่ยนี่คืออะไรกันเอ้าแล้วห้องนี้ไปไว้ทำไมอุ้ย อย่าสงสัยนะเว้ย ว่าไม่สงสัยครับอย่าหันมานะเว้ย ไม่หันมา ตำรวจ เดินเพ่นพ่านเลยขนาดนี้วะ ให้ตายเถอะใหญ่นี่ แล้วฉันจะไปยังไงกันล่ะเนี่ย อ๋อเข้าใจละ ต้องเปิดประตูตรงนี้ไว้งั้นสินะ ไปดิไปดิ เดินมาส่งมันปิดประตูอัตโนมัตินะโอ้ย <gasps> หนา โอ้ ผมนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลย เฮ้ยโดนัท โดนัทลอร์ดเฮ้ย no no โอเค เดี๋ยวนะกุญแจตรงไหนอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กุญแจมันอยู่มองไหนอะ โอเค สงสัยห้องนั้นแน่เลยผมลืมไปห้องเนี้ยนี่ไงเจอแล้วกุญแจ โอเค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  โอเคโอเค โอเคไปไป ใจบ้า จิบเพียนเอ้ยไปไปเร็ว สวย โอเคเราผ่านอุ้ย กล้องวงจรโอเคโอเคจอนไปเลยจอนไปเลย ไพ่นี่นะห้องนี้มันอ๋อต้องกุญแจอยู่ห้องนี้ก่อนโอเค เดี๋ยวนี่ดู ดูคอมพิวเตอร์ไม่สนใจอะไร โจรขึ้นบ้านแล้วนะ ไม่สนใจดูแต่คอม โอ้ไฟเคลื่อนที่ก็ตกใจหมดแล้วแม่งเนื้อผีหลอก โอเค สว่างจ้าคาตาเลยใช่ไหม วิชาลับนินจาฮาโตริ เยนี่มันไม่สนใจอะไรเลยเว้ย มันเดินดูอย่างเดียวแหละ ประตูเปิดมันก็ไม่สนใจเลยอะ โอเคครับ ด่านนี้ตึงมือใช้ได้เลยนะ แต่ก็เก็บ perfect มาได้ครับ ขี่รถ แปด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  แปด เฮ้ย แดง เอ้ยแล้วฉันจะไปยังไงกันเราอ๋อ What is this? ต้องรีบไปใช่ไหม อุ้ยหมาน เดี๋ยวนะ ของเหลือชิ้นเดียวเว้ย เดี๋ยวเราตั้งสติก่อน โอ้ย ดีแล้วที่อัพ skill มา ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า ไม่ต้องถึงมือหมาหรอก จริงไหมคุณพี่ตำรวจ อันนี้ EP 2 ใช่ไหมเนี่ย เกมนี้มี3 EP EP นี้คงจะเป็น ใกล้จบตำนานแล้วแหละ ตำนานที่ยังไม่ได้เปิดเลยก็จะจบแล้วเนี่ยนะ ที่จริงก็ เฮ้ย ถ้าตัด เป็นคลิป อะไร อย่าเพิ่งพูดเรื่องคลิปเถอะ เรามาพูดเรื่องโจรกรรมกันก่อนดีกว่า แม่งสงสัยรอยเท้าแล้วกันสินะ อย่าหันมานะเว้ย อะไร แม่งรอยเท้ามาสุดตรงนี้ด้วยนะครับ สงสัยกันใช่ไหมล่ะ สงสัยกันเข้าไป และฉันก็จะออก โอ้ย มีของอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เนี่ย skill มือยาวต้องดีจริงๆ โอเค ลาก่อน คุณชอบหรือเปล่าให้5ดาวดีไหม5ดาวก็ได้ แต่ไม่มีเน็ต <laughs> จะเปิดเน็ตโฆษณามันขึ้นครับไม่เอาไม่เอา โอเค สวัสดีครับคุณพี่ตำรวจ อุ้ยเฮียนละ ไปเลย สวัสดีค่ะฉันคือ <laughs> เฮ้ยแม่งมี2ตัวไม่สนใจเลย ไม่สนใจครับมันไม่สนใจเราก็ดีละ กูดูกล้องทำไม รู้สึกว่า กูไม่เก็บอะไรทั้งนั้นนะไอ้เหี้ยด่านเนี่ย สวัสดี อุ้ย อุ้ย เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อมันจะมาโผล่ตรงนี้ไง อุ้ย แม่นางแม่นาง ปลอมตัวเลย ทำไมเกมนี้มันเริ่มน่าเบื่อแล้วทุกคน ฮะ ทำไมมันเริ่มน่าเบื่อขนาดนี้วะ ทำไมเริ่มน่าเบื่อแล้ววะเนี่ย โอเคครับไปต่อกันเลยกูเริ่มเบื่อในเกมเนี้ย เล่นให้มันจบๆกันเลยเถอะ ลองตั้งใจเล่นสักทีดิเฮ้ย เอ้ยพี่ดอมมินิทโตเดโต อุ้ย เฮีย มือยาว อุ้ย เฮ้ยตู้บังใช่ไหมล่ะ มองไม่เห็นฉันละสิ คุณมองไม่เห็นฉันใช่ไหม ฉันคือยอดนักสืบมัธยมปลาย ฮัตโตริเฮจิ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย no no ยอดนักสืบมัธยมปลายจบแค่นี้แล้วเว้ย โอเคไม่จบครับไม่จบไม่จบ ยอดนักสืบมัธยมปลาย ฮัตโตริเฮจิ เจ้า ทำไมจู่ๆพูดถึงฮัตโตริเฮจิวะเนี่ย โอเค อ๋อเข้าใจแล้ว ว่าทำไมมันถึงให้เปิดเครื่องตรงนี้เว้ย เพื่อการนี้เอง ไปสักทีดีวะ ไปสักทีไปแล้วไปแล้วโว้ย เฮ้ย what the heck what the hell No เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเค อ่านดิ อะไรกันเนี่ย รู้มันจะเป็นบริษัทของบิฟนะ โอ้ยอ่านไม่ออก เราต้อง ทำอะไรเอ่ย โอ้ยมีคุณยายตรงนี้ คุณยายมองออกไปที่หน้าต่างเจอโจรโจรหลบ ข้างล่างคงไม่มีอะไรเนาะ คุณยายครับขอโทษนะครับที่มาขโมยของ ผมคือยอดนักสืบมัธยมปลายฮัตโตริเฮจิ โอ้ยวิ่งดีวะ วิ่ง วิ่งไป โอเคยอดนักสืบมัธยมปลายฮัตโตริเฮจิ เอาแล้วกูไปไงเนี่ย โอเคโอเคโอเค ฉันคือยอดนักสืบฉันคือยอดนักสืบ ไปกันเลย ตำรวจอย่าสงสัย <sighs> อะไรเนี่ย คอป ตำรวจในที่ของฉันงั้นเหรอ เอ้ยไม่ได้การแล้วฉันต้องกลับห้องฉันเดี๋ยวนี้อ๋อ มีตำรวจมาบุกห้องของไอ้อันธพาลที่มันจ้างเราครับแต่ไอ้อันธพาลเนี่ยมันก็เลย <laughs> ขึ้นมากระทืบตำรวจเลย ให้มันจัดการตำรวจให้หมดก่อนแล้วกัน มันเดินไปไหนของมันอะตามหาผมงั้นเหรอ ตามหาฉันงั้นเหรอฮะมึงตามหาฮัตโตริเฮจิผู้นี้งั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอก เพราะกูจะออก ไปแล้วยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยมึงดูมันซ่อนตัวดิ โอเคนายจะไปไหนต่อกันเล่า นายน่ะหนีไม่พ้นหรอกนะ เพราะนายนะ คือฮัตโตริเฮจิผู้นี้ยังไงเรา เดี๋ยว รอยเท้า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 ไง รอยเท้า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  ไม่สนใจรอยเท้าเลยอยู่ ใจแล้วสนใจแล้ว รอยเท้าแม่งจางหมดแล้วอะ แล้วไปไงอะ เอา ต้องซื้อของนะจังหวะนี้ผมว่านะ ผมอยากอัพ stamina มากเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมจะอัพนะครับ ในตอนนี้เนี่ย Invisible ไหม ยาล่องหนไง กูลองไงดิ มันจะล่องหนขนาดไหนกันวะ เหมือนผ้าคลุมแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรไง อึก อึก เอ้า เฮ้ย ผมอยู่ตรงไหน วิ่งเลย วิ่งเลย เห็นใช่ไหมล่ะ เห็นใช่ไหมล่ะ อุ้ย รีบขึ้นมาเร็วๆ เร็วๆ โอเคครับ จบแล้ว อ๋อ กล้องอยู่ทางนี้ จบแล้ว Chapter complete เฮ้ย เล่นต่อเลยไหมเนี่ย กับ Secret Lab เอาไปก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าไว้ EP หน้าแล้วกันนะ แต่ขอจบคลิปนี้ด้วยการอัพ stamina 2 3 โอเค ดูซิว่าจะอึดทนสักแค่ไหน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ